ตาหนวดหรอยแรงวันนี้จะพาไปเลไซ ไซดักไป 2-3 วันแล้วไม่ได้ไปเล วันนี้พาไปเลไซ ไปครับ ไปเลไซกัน เอาครับ วันนี้ถึงที่หมายแล้ว เรามาเลไซ นี่ไซหน่วยเละกัน หน่วยไซ ไซหน่วยเละ มาครับ เรามาเลไซกัน ว่าหมานไหม หน่วยเละ เรามาเลไซกันครับ ไม่เข้าครับ หน่วยเละไม่เข้าครับ ไปเลหน่วยที่สองครับ ไปครับ ไปเลหน่วยที่สอง หน่วยเละไม่เข้าครับ หน่วยที่สองครับ นี่หน่วยที่สอง มาเลหน่วยที่สองครับ ดูว่าหมานไหมครับ หน่วยเละไม่หมานไปทีเลยครับ นี่หน่วยที่สองครับ หน่วยที่สอง หน่วยที่สองก็ไม่หมานครับ อดครับ ไม่หมานครับ ไม่กล้าหมานครับ ไปหน่วยที่สามครับ หน่วยสองครับไม่เข้า ไปเลย ไปดูหน่วยที่สามครับ ไป หน่วยที่สามเลยครับ มาเลไซนะครับ หน่วยที่สาม ไม่รู้หมานไหม สองหน่วยแหละ ไม่หมาน นี่หน่วยที่สามครับ ตามมา หน่วยที่สามครับ ไปเลยสิ หน่วยไม่เข้าครับ เข้าแต่เตา เข้าแต่ปุ๊ห้อยครับ เข้าแต่ห้อยโค้ง หน่วยที่สามครับ ไม่เข้าครับ บอกไว้นะ เข้าแต่ห้อยโค้ง ไปหน่วยที่สี่ครับ ตามมา นี่หน่วยที่สี่ครับ ตามมา หน่วยที่สี่ ไม่หมานมาสามเลยครับ นี่หน่วยที่สี่ครับ หน่วยที่สี่หมานไม่หมาน โอ้โห โอ้โห หน่วยที่สี่หมานไม่หมานครับ โอ้ย กับปลาลาดกับปูครับ ปลาลาดตัว
เอามา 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 เอาละ
เอามาวะ ยาวไว้
เอามาก็เลย
นี่ไง ปลาลาด
นี่ครับ ปลาลาด
ปลาลาด ปลาลาด กับปู แต่ว่าจมไว้ยาวไหม จมมาก่อน ไว้เอา ส้มไว้ ส้มไว้ ได้ ค่อยเอา เอาครับ สี่หน่วย ติดแต่ปลาลาดกับปู วันนี้ไม่ม่านเลย วันนี้ไปเก็บกะลำปิงกันดีกว่าครับ ไปครับ เก็บลำปิงกัน ดักใส่ไม่ได้ ไม่ได้เก่ง มาเก็บลำปิงกันดีกว่า
นี่ครับ นี่ครับ
ลำปิงครับ ลำปิง ลำปิง พาไปพัดลำปิง ลำปิง ลำปิง ยอดลำปิงอ่อนๆ นี่ครับ ยอดลำปิง ตามมาครับ ยอดลำปิง ใส่ไม่เข้า เก็บยอดลำปิงกันครับ ตามมา ตามมาครับ ลุยแม็กยอดลำปิงครับ ครับ ยอดลำปิง เยอะครับ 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 ครับแล้วครับ หมดครบแล้วครับ นี่ครับ ยอดลำปิง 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 วันนี้ดักใส่ไม่เข้า เลยเก็บยอดลำปิง ดักใส่ไม่ม่านวันนี้
ดอกสีม่วงม่วง
ครับ เอาครับ ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ใน YouTube หรือว่าในแฟนเพจครับ สวัสดีครับ